ครับผู้ใหญ่ก็รับสบายเลยครับ โอ้ยตอนนี้นะครับบอลชุลมุนวุ่นวายครับตอนนี้กลางสนาม ออกหลังไปนะครับ ทีมที่สองเตะขึ้นมานะครับโดนสกัดได้ เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงครับจะหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดเป็นไงเป็นไง โอ้โห ยิงเฉียวประตูไปนิดเดียวนะครับ ราวครึ่งวาได้ ส่งลูกจากผู้ใหญ่โก้นะครับ เอ้มองไกลแต่ส่งใกล้นะครับร้ายกาจมาก บอลหลุดไปแล้วครับตอนนี้หลุดไปแล้วครับโอ้ยบอลอยู่กลางสนามกระชากมานะครับ เรียบร้อย ผู้ใหญ่ก็รับไม่ได้นะครับลูกนี้ พุ่งนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะครับ เขี่ยบอลจาก เอาผู้ใหญ่ก็เอาไว้ผู้ใหญ่ก็อ่าผู้ใหญ่โก้นะครับตอนนี้หมดสภาพเลยผู้ใหญ่โก้ เตะมุมนะครับเตะมุม ตั้งเตะมุมนะจ๊ะนะครับจากทีมหมายเลขสองนะครับ ส่งใกล้ๆมานะครับส่งหลุดแล้วนะครับตอนนี้หลุดไปแล้ว หลุดแล้วนะครับตอนนี้หลุดแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไง ออกข้างนะครับ ส่งบอลจากด้านข้างนะครับเป็นไงเป็นไงหลุดไปแล้วนะครับตอนนี้ หลุดแล้วนะครับ เกือบเข้านะครับ ผู้รักษาประตูตัวโคตรใหญ่เลยครับ ชุลมุนวุ่นวายอยู่กลางประตูครับลูกนี้เป็นไง หลุดไปแล้วนะครับเป็นไงเป็นไงโอ้โหเตะออกเฉยเลยนะครับหมายเลขสาม ตั้งเตะจากแดนหลังประตูนะครับหลุดมาแล้วเป็นไงทำไงทำไงหลุดไปแล้วนะครับตอนนี้หลุดแล้วหลุดแล้ว เปิดบอลครับโอ้โหบอลออกข้าง ส่งบอลจากด้านข้างนะครับจากทีมหมายเลขหนึ่ง รับบอลด้วยครับมารับบอลกันด้วยอัดส่งให้คู่ต่อสู้นะครับเอาไงเอาไงเรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์ ตอนนี้เริ่มมีถกเถียงกันแล้วนะครับภายในทีมนะครับผู้ใหญ่โก ทีมหมายเลขสองนำไปสองสามประตูต่อศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ เคลียร์จากแดนกลางนะครับ เอาไงเอาไงเอาไงส่งเอาไงเอาไง หลุดไปอีกแล้วครับตอนนี้หลุดไปอีกแล้ว บัวขาวนะครับบัวขาวบัวขาวเตะลมอีกแล้วครับบัวขาว บัวขาวทำไงบัวขาวว่าบัวขาวเตะ แย่งทีมเองแล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยนะครับตีตื้นขึ้นมาหนึ่งประตูต่อสาม หนึ่งประตูต่อสามนะครับตอนนี้เอาบอลมาเลยครับเอาบอลมา บัวขาวผู้ไม่รู้ว่ากูอยู่ทีมไหนนะครับบัวขาว บัวขาวหันหน้าทางไหนเตะทางนั้นนะครับ ตอนนี้บุกไปแล้วนะครับ สกอร์ตามหลังอยู่หนึ่งประตูต่อสามบัวขาวอีกแล้วครับบัวขาวบัวขาวทำไงครับบัวขาวจั่วลมอีกแล้วครับบัวขาว บอลหลุดไปแล้วครับบอลหลุดไปแล้วครับตอนนี้ทำไงทำไง ออกหลังไปนะครับ เอาหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ทีมต่อไปลงมาวอร์มไว้ได้เลยนะครับ สกอร์ทีมแรก แมตช์แรกนะครับทีมที่สองชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ทีมต่อ